สวัสดี FC พี่น้องเช่นเคยนะคะพี่น้องจ๋า FC ใหม่ FC เก่าเนาะพี่ใจก็จะพามาสรุป5ลาวนะคะของวันที่ 22 กันเลยค่ะเพื่อนเนาะเพื่อนจ๋า สำหรับลาวสตาร์ผลที่ออกนะคะ38911นะคะเพื่อนๆจ๋า89พี่ใจก็มี8อยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆถ้า8ก็จะเป็นตรงนี้นะเพราะว่า ทุกทีที่ใจเขียนให้วันนี้พี่ใจไม่ได้เขียนให้นะคะเพื่อน ก็11ก็มาในเด่น1นะคะเพื่อนๆจ๋า เด่น1ในนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวก็ดูชุดรวมด้วยเข้าเลยเลขเบิ้ลนะคะ สำหรับสามัคคีลาวสามัคคีผลที่ออก21522นะคะเพื่อนๆจ๋า15พี่ใจก็ไม่ได้ลงให้เนาะ นะคะ15ไม่มีก็มีที่22นะคะเพื่อน22แล้วก็มาเด่น2ในชุดรวมนะคะสำหรับ วิ่งรูดวันนี้ก็หลุดไปนะคะสำหรับลาวสามัคคี ต่อไปลาว VIP ค่ะเพื่อนจะลาว VIP ผลออก47814นะคะ7887ก็มาตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ14นะคะ14ก็มาในเด่น1นะคะเพื่อนแล้วก็มาจับคู่กับเด่น4วิ่งรูดเหมือนกันนะคะเพื่อน ต่อไปสามัคคี VIP นะคะสามัคคี VIP ผลที่ออก70167นะคะ01มาตัวกลับ10นะคะ สำหรับ7ก็มานะคะหลักร้อยแล้วก็ มาในเด่นวิ่งรูดด้วยนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับเลข พี่น้องนะ ต่อไปสตาร์ VIP ค่ะเพื่อนจะสตาร์ VIP ผลที่ออก83605นะคะเพื่อนจ๋า0แล้วก็มาในเด่นวิ่งรูดนะคะ05นะคะ3663ก็จะเป็นตัวนี้นะเพื่อนๆนี่มาอยู่ในเด่น3ในชุดรวมวันนี้ชุดรวมก็มาประกบจับคู่กันได้ในนี้นะเพื่อนเนาะ เข้าด้วยนะคะเพื่อน นะคะโอเคนะคะเราก็ไปต่อ ของวันที่23กันเลยนะคะสมุดก็หมดแล้วนะคะวันที่23นะคะเพื่อนจ้ะ วันที่23วันนี้พี่ใจก็ได้ตัวเด่นเหมือนเดิม1 2 3นะคะ วันนี้จะมีเบิ้ลอีกหรือเปล่าแต่เบิ้ลไหนไม่รู้นะคะ จะเบิ้ลตัวไหนก็ไม่รู้เหมือนกันภาคนี้จะมีเบิ้ลมาบ่อยๆเลยนะคะเพื่อนจ้ะ นะคะเพื่อนจ้ะก็สำหรับตัวเด่นตัวเจาะพี่ใจก็วางมาให้เหมือนเดิมนะคะ ก็เพื่อนๆก็เลือกดูเอาตามที่ชอบถ้าไม่ชอบที่พี่ใจวางให้ก็สามารถจะเลือกใหม่นะ ส่วนตัวเด่นแยกแต่ละรอบนะคะ พี่ใจก็ คิดไว้ให้นะคะลาวสตาร์1กับ8 8กับ3นะคะ6กับ9นะคะแล้วก็อันนี้ก็ ตัวจับคู่สำหรับไว้นะคะบางทีเขาก็มาด้วยกันเหมือนพี่ที่พี่ใจพูดที่เคยทำมานะคะเพื่อนๆจะ พี่ใจก็จะเขียนห้อยไว้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ ก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะเพราะว่าพี่ใจเขียนไว้บางคนก็อาจจะลืมว่า มันอาจจะมาตัวเดียวกันหรืออะไรแบบนี้นะคะเพื่อนจ๋า โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝาก ไว้เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็ฝากมีหนังขยาก็ดูให้นิดนึงนะคะเพื่อจะได้สะสมเป็นค่าปากกาค่ากระดาษแล้วก็จะได้ สรรหาตัวเลขสวยๆมาให้พี่น้องทุกวันนะคะก็ เข้าทุกวันนะคะเพื่อนจ๋าถ้าเพื่อนๆที่ได้แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆเข้ามาดูมาแชร์ประสบการณ์เพื่อจะมีโชคมีลาภด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋าก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีโชคมีลาภทุกๆวันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ